สวัสดีครับนี่ vlog PP125 วันอังคาร ตอนนี้อยู่ตัวในตัว campus ของมหาลัย วันนี้วันเรียนจบวันแรก วันอยู่วันแรกวันเสาร์ที่ 10 ถ่ายลงหน้า เอ้ยวันเสาร์ที่ 11 สิ ก็ ตรงนี้ก็เป็นตึกเลขแล้วก็ข้างตรงนี้จะเป็นปกติเป็นรูปปั้น alma mater ก็เหมือนกับสัญลักษณ์ของมหาลัยของที่นี่จะเป็นแต่ละที่ก็จะมี ของที่ alma mater เนี่ยตั้งอยู่แต่ว่าปีนี้พิเศษเพราะว่า เราเอาตัวรูปปั้นไปซ่อมตอนต้นเทอมแล้วปรากฏว่าตอนท้ายเทอมเสร็จไม่ทัน คนก็เลยไม่มีรูปปั้นให้ถ่าย ทีนี้ที่เขาแก้ปัญหาด้วยการใช้เทคโนโลยี augmented reality ก็คือจะเห็นป้ายที่เป็นรูปอาม่านั่นแหละแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบูธ กล้องเขาใช้ขาตั้งแล้วก็ iPad ติดไว้ ก็คือเป็นการถ่ายรูปโดยที่ ตัวกล้องเนี่ยมันจะจับรูปข้างหลัง แล้วก็จะใช้รูปสามมิติของอาม่าเป็นรูปปั้นทองเหลือง ไปใส่ติดในรูปแทน ก็ แนวดี ก็ตัวอย่างรูปก็เดี๋ยวก็ไปดู เดี๋ยวโชว์แป๊บนึง
ก็ตามที่เห็นกันจริงๆมันมีแอปให้โหลดเอาไว้ถ่าย ซึ่งสามารถถ่ายเห็นมุมได้เกือบๆ360องศาหรือทั้งหมดเลยไม่แน่ใจ ก็คือไม่ได้เห็นแค่ด้านหน้าแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายข้างก็จะเห็นมุมเป็นรูปปั้น alma mater ด้านข้างด้วยเหมือนกัน แต่ว่าพอดีไม่มีอุปกรณ์ทั้งสองอย่าง iPad ที่มีก็ไม่มีกล้อง เก่าไป ก็เลยไม่ได้ถ่ายเป็นตัวอย่างให้ดูกัน ทีนี้ถามว่าไอ้ augmented reality เนี่ยมันคืออะไร ตามความหมายของคำต่อคำ augmented ก็คือการเพิ่มพูนการเสริมแต่ง reality ก็คือความจริง AR หรือว่า augmented reality ก็คือการ ไปเพิ่มไปแต่งภาพที่เราเห็นในโลกความจริง อย่างตัวอย่างของ alma mater ก็คือจากที่ไม่มีรูปปั้นเราก็ไปเอารูปปั้นไปใส่ ซึ่ง การเราจะเห็นภาพที่เราไปเสริมแต่งเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นกล้อง แล้วก็มีซอฟต์แวร์ในกล้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนที่เราต้องการให้รูปภาพสามมิติไปปรากฏเนี่ยต้องรองรับด้วย ซึ่งอยู่ที่ว่าซอฟต์แวร์จะประมวลผลข้อความเป็นยังไง อย่างในรูปปั้น alma mater ด้าน ตรงแท่นรูปปั้นก็จะเป็นรูปของ alma mater เป็น background สีเขียว ก็คือกล้องจะมีตัวตรวจจับจุดบนรูปแล้วตีผลว่าตรงไหนคือรูปของ Alma จากนั้นโปรแกรมซอฟต์แวร์บนกล้องหรือบนมือถือเนี่ยก็จะ เอารูปสามมิติไปแปะทับตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งไอเดียนี้จริงๆตามวิกิพีเดีย ก็มีตั้งแต่ปี 1979 มาแล้ว แล้วก็มีคุยกันมาเรื่อยๆ มีการพัฒนาจนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 2013 ก็มี Google Glass ที่เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่ ยังไม่ออกมาคือมีเปิดตัวในงาน สักงานหนึ่ง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะวางขายเมื่อไหร่เหมือนกัน Google Glass ก็ทำงานหน้าที่หลักของ Google Glass คือการ ให้ข้อมูล แก่คนใส่แว่น โดยข้อมูลเนี่ยจะขึ้นอยู่โดยข้อมูลบางอย่างก็อาจจะขึ้นอยู่กับสถานที่ เช่นอาจจะเช็คอากาศ เช่นอาจจะเช็คอากาศดูแผนที่ หรือว่า ดูว่ามันคืออะไร แล้วก็หาข้อมูล Google เอา ซึ่งใครสนใจก็ ลองไปหาลิงก์แถวๆนี้แถวนี้ หน่อยสักที่นึงเดี๋ยวก็โผล่มาเอง การใช้งานของ augmented reality อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดน่าสนใจคือการเอาไว้เล่นเกม ในโลกของความจริง ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาเทคโนโลยีมาใช้ในโลกความจริง แล้วทำเป็นโลกเกมขึ้นมาเกมหนึ่งอย่างเช่นสมมติเอาง่ายๆแบบเกมมาริโอแบบเดินอยู่บนถนนก็จะมีกล่อง รูปงงมาให้กระโดดกระโดดโหม่งขึ้นไปแล้วก็มีเหรียญเด้งออกมา หรือไม่ก็เราอาจจะเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นเต่า แล้วก็ให้เรากระโดดเหยียบกระโดดถีบ เอ้ยอันนั้นเริ่มรุนแรงไปเริ่มเป็น GTA แล้วแต่คอนเซ็ปต์ก็ประมาณนี้ก็คือเราใส่แว่นแล้วแว่นก็จะเปลี่ยนภาพที่เราเห็นข้างหน้าให้เป็นจากโลกปกติที่เราเห็นเนี่ยเป็นโลกเกมซะเกมหนึ่ง ซึ่งก็เป็น เกมในฝันของนักเล่นเกม มาหลาย ๆ รุ่นแล้ว ตอนนี้เทคโนโลยีก็อย่างที่เห็นคือ Google Glass เริ่มมาทำให้พอเห็นเรียกว่ามันเริ่มใกล้ความจริงเรื่อย ๆ ไม่แน่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของเราอาจจะได้เล่นเทคโนโลยีนี้ทำเป็นเกมจริง ๆ ขึ้นมา ก็ต้องติดตามข่าวสารเทคโนโลยีของอันนี้กันต่อไป แต่สำหรับที่เอามาใช้นี่ก็ดูดีนะ <coughs> ถ้าเกิดมันไม่ลอยขึ้นไปนิดนึง ถ้าเกิดมันทำมันลงมาพอดีตรงฐานนี้อาจจะดูสวยขึ้น แล้วก็เจอกับ vlog PP125ได้กันครั้งต่อไปกับเจ้าบอลพลัดครับ